สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างหาที่สุดไม่ได้กันอีกแล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะมาลองสุ่มดูนะครับผมอีเวนต์จี้ใหม่การกลับมาของจี้ดาร์กและ 5 จี้ดาร์กใหม่นะครับผมที่อีเวนต์นั้น เขาให้เราซื้อแพ็ค super premium นะครับผมและหลังจากที่ลุงทำ research มาเนาะไอแพ็ค super premium เนี้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อ 3,500 มันจะได้ 10 แพ็คมันเหมือนลดไป 500 เพชรก็ถือว่าคุ้มนะครับผมถ้าเกิดว่าเราซื้อแพ็ค 3,500 แล้วปิดเลยเนาะแต่ถ้ามันไม่ปิด ก็ซื้ออีก 1 แพ็คก็กลายเป็นเท่าไหร่ 3,500 บวก 3,500 7,000 แล้วปิดจี้ดาร์กได้ 1 จี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมคุ้มแล้วเหรอ คุ้มเพราะว่าปกติอะจี้มันจะปิด 8,000 แต่ถ้าเกิดว่าเราเสีย 7,000 อะมันก็คุ้มแต่ถ้าเกิดว่า 2 แพ็คแล้วยังไม่ปิด เสียอีก 3,500 อันนี้ลุงคิดว่า ต้องพิจารณาแล้วนะ โอเคเราไปทำอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับผมก็เริ่มจาก ที่เราเข้าไปในร้านค้าตรงนี้เนาะอย่ามาตรงที่เครื่องรางนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ออกอะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็เตือนไว้หน่อยกันแล้วกันเนาะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่เครื่องรางนะครับผมมาที่ 3,500 อ๋อไม่ใช่10สิ20เลยเหรอ ลุงต้องเปิดได้ GS อย่างต่ำ 5G เอา 5G ก็ปกติไง แต่ของดองเยอะซะเหลือเกินนะครับผม ขอออกเข้าใหม่แป๊บ ก็ยังเยอะอยู่ดีงั้นขอกดรับแป๊บ โอเคกดรับเป็นที่เรียบร้อยเหมือนว่าจะเร็วขึ้นนะครับผม อ๋อของดองเยอะนี่เอง ส่วนมากมันก็เป็นลูกบาศก์อะเนาะก็ลูกบาศก์มันก็ ต้องใช้เวลาในการเปิดนะครับผมเรามาเริ่มกันที่แพ็คแรกซึ่งไม่มีอะไรถ้าเกิดว่ามันมีอะไรนะครับผม มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมอันนี้คือมีอะไร แต่ GS จะออกมาไหมไม่รู้อุ้ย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  แพ็คละ3เหรอ เฮ้ย ได้โมจิมะม่วงด้วย ถ้าเกิดได้เราได้โมจิมะม่วงเยอะๆ มันก็คุ้มมาสิ แต่นี่มันเริ่มไม่ออกแล้วครับผมคะแนน lucky ก็เต็ม คะแนน lucky ก็เหมือนจะไม่ส่งผลอะไรใช่ไหม สุ่มไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะแต่ ไม่ขี้เกียจให้มันเก็บไว้จัง หรือว่าได้ ช่างเถอะช่างคะแนน lucky เถอะ เฉลี่ยแล้วได้แพ็คละ3หรอ โอ้แพ็คนี้ก็ดีนะครับผมได้ตั้ง4แพ็คนี้ไม่ดีได้1ก็เฉลี่ยกันนะเนาะ โอเคเพิ่งได้ A บวกมาแค่อันเดียวเอง อะไรอ่ะ GS แต่เป็น จี้อื่นที่ไม่ใช่จี้อีเวนต์ มีไหมไม่นี่ไงมาอีกหนึ่งอันแล้วครับผมมะม่วง แล้วก็มะม่วงอีกอันไหมไม่มี มะม่วงอีกอันนึงเหอะ เราไม่ได้ต้องการมะม่วงนะครับผมเราต้องการ ข้าวโพดดำ ไหมไม่ใช่ <gasps> อ๋อ A เฉยๆ A บวก ตกใจ เห็นแสงสีทอง อะไรเฮ้ย A บวกอีกแล้ว A บวกอีกไหมไม่มีครับผม โอเคแพ็คสุดเอ้ย20แพ็คแล้วเหรอ เร็วจัง ปรากฏว่านะครับผม20แพ็ค 3,500 ผมได้อะไรมาบ้าง เรามาแลกกันอ่ะ A อีกหนึ่ง ถ้าเกิดว่ากดแลกข้าวโพดไปนะครับผมระวังไม่ระวังเพราะว่าอันนี้แลก5ปกติแล้วอ่ะข้าวโพด1อันมันจะแลกแสงอะไรไม่รู้ได้อีกหนึ่งอย่างนะครับผมมันจะเผลอกดได้เนาะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วย5 6 7 8 9ได้มาอีก 9A บวกรวมของเดิมก็กลายเป็น12เหรอ เฮ้ย12มันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งนี่ ครึ่งหนึ่งแล้วไหม ก็ครึ่งหนึ่งเนาะหา5อันนี้ได้ 2.5 2.4 กว่า อุ้ยจี้ละ 7,000 ก็ไม่ได้แย่นะ ไหนขอลองอีกสักแพ็คหนึ่งสิครับ อีเวนต์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ 3,500 ชึบ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวนะ แอบเห็นอะไรแวบๆซื้อได้แค่3ครั้งนะหรอ ว้าว ซื้อได้แค่3ครั้งอะ แต่ครั้งที่2เราก็ปิดแล้วปะ โอเคเรามาสุ่มหากันต่อดีกว่านะครับผม จริงๆกดรับหมดเลยก็ได้นะ แต่คลิปมันจะยาวคลิปมันจะสั้นเกินนะ ชึบไม่มี แล้วก็ไม่มีอุ๊ยรอบนี้แปลกไม่มี อะไรไม่มี A บวกเลย เพิ่งเปิดไป2แพ็ค นี่ไม่มีอะไรเลยครับผม คือสุดๆนี่ก็มีแค่1อัน อย่าบอกนะ ว่าเจ้าจะให้เราซื้ออีก 3,500 นะ ไม่เล่นดิไม่เล่นนะ ไม่เล่นแบบนี้นะต้องตีเอ็ม 7,000 มันก็ ก็แพงอยู่นะ คนอื่น 3,500 เขาก็ปิดกันแล้ว มีไหม โอ้ยไม่มี A บวกเลยอ่ะ ไม่มี A บวกไม่มีแย่นะครับผม เพราะว่า1 A บวกมันเทียบเท่าได้กับเราเปิด ได้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มะเขือเสียบไม้เหรอ ใครกินอ่ะ ใครกินมะเขือเสียบไม้ รสชาติมันจะเป็นยังไง เหมือนส้มตำปะ ไม่ได้ใส่พริกมันจะเหมือนได้ยังไง อุ้ยของดองเยอะ เดี๋ยวก่อนวันที่ 30อ่ะของดองมันจะมาเพิ่มอีกนะครับผม เพราะว่ากดรับจากกิจกรรม ล็อกอิน อุ้ย เปลี่ยนสีไหมเป็น อันนี้ไงมาละ 1 อัน นี่ไง ชอบชอบชอบ เป็นมะม่วงได้ไหม อุ้ย 2 อันสุดท้ายแล้วเหรอ อุ้ยเร็วจังเลยอ่ะอันเนี้ยรอบเนี้ย โอ้โห ได้ A บวกมาแค่อันเดียว บอกเลยว่างบประมาณบานปลายสุดๆ แรก ชึบ ชึบ 20 เราต้องได้ 25 ใช่ไหม หยิบอ้อย ใจเนาะใจ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีก ถ้าเกิดว่าได้มาอีก1ก็จะเป็น 22 23 24 25 ขาดอีก 15 อัน 15 อัน เราก็ไม่ต้อง <laughs> ซื้อ 3,500 แล้วไหม เพราะว่ามันจะเกินงบเนี่ย เราจะปิดแค่จี้เดียวเอง เนาะ เอา 900 ไปอันนึง 15 อันก็น่าจะไหวอยู่ เผลอๆเปิดเจอ A บวกด้วย ยังจะลุ้น A บวกอีก จึ๊บๆ โอเค มันอยู่ที่ดวงจริงนะเนี่ย 1 โอเค เราเริ่มนับใหม่นะ อันนี้ตัดไปเป็นอันที่ครบไปเมื่อกี้ แล้วให้15 อันนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อุ้ยอีกอันนึงต้องเปิด4เลยเหรอ ได้ไหมเนี่ย ได้มาแค่นี้เอง คัดอีก4จะปิดละ โอเค แค่4อัน ต้องซื้อมาแพ็คหนึ่งก่อน ก็อยากจะคุ้มอ่ะ จะให้มันสุ่มมาเกินทำไม เอาไปแจกคนอื่นก็ไม่ได้ ซื้อแพ็คเรียบร้อยเปิดให้เลยไม่ได้เลย แพ็คเดียวเองขี้เกียจเลื่อนเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เห็นหมดว่าลุงดอกอะไรไปบ้าง โหไม่มีเลยเหรอ ใจร้ายเกินไปป่ะ จริงๆ2แพ็คมันก็ควรจะปิดแล้วนะ จุ๊บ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 ขาดอีก3ใช่ไหม เออโอ้โห โคตรเป๊ะ เป็นอีเวนท์ที่เป๊ะสุดๆสรุป900อะไรนะเสีย 3,500 2รอบ 7,000 แล้วก็เสียอีกเท่าไหร่อีก900อีก1กล่อง 7,900 แล้วก็เสีย200อีก2กล่อง9 10 11 12 13 8,300ราคาโคตรปกติ ราคาโคตรปกติสุดๆ โอเค เอาล่ะปัญหาก็คือว่าผมไม่ได้คิดมาก่อนว่าผมจะหาจี้อะไร แต่อยู่ๆก็ได้อยากได้บัตเชลโลมาเบิลขึ้นมา แต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าเรามี super shield อะเราก็ไม่ต้อง แคร์ไง ว่าเราจะชาร์จโล่หรือเปล่า ที่ได้ใช้ในอนาคตแน่นอนเหรอน่าจะเป็นเกาะลอยเนลเทส แต่ความสามารถเนลเทสผมก็มีอยู่แล้ว โล่พิทักษ์ป้ายสีเหรอเดี๋ยวมันจะมีการป้ายสีมันไม่ใช่การป้ายสีมันเป็นการดึงสีออกอ่ะ ความสามารถการป้ายสีก็จะ ไม่มีผลอะไรเลยก็สร้างสำหลังก็ไม่ระเบิดไทเทเนียมก็ไม่มีอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้ก็มีอยู่แล้ว ก็เหลือแค่อย่างเดียวเนาะ ถ้าใครยังไม่ make sure ว่าจะหาอะไรแต่ทำอีเวนต์ไปแล้วนะครับผมให้มาดูชื่อข้างล่างแล้วก็มาดูชื่อข้างล่างสุดฮิตกันนะครับผม เป็นน้องซัมเมอร์ ทำไมน้องถึงที่หนึ่งอะ เมืองแพงสุดๆเลยเนี่ย บิสกิตเหรอ ป้องกัน debuff 50% เหรอ ถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมีตัวละครที่สามารถป้องกัน debuff ได้อยู่แล้วอะเราก็จะเสียไปเลยนะโดยเปล่าประโยชน์สุดๆแต่ในตัวละครอะมักจะไม่มีความสามารถในการ เนรเทศ เอาเนรเทศมาเนาะ ลุงก็ยังไม่มีเนรเทศ เกาะลอยเนรเทศ แต่อย่างอื่นมีช่ำนะไอ้พวก เกาะลอยอะ อ่ะเลือกในประเทศก็ในประเทศ เกาะลอยหลุมดำ เวอร์ชัน dark หรอ เกาะลอยกักขัง เข้ามาดูเฉยๆว่าลุงอ่ะไม่มีเกาะลอยในประเทศจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีเกาะลอยในประเทศแล้ว ลุงจะหาเพิ่มมาทำไมล่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้จะ ขี้ลืมจำไม่ได้ว่ามีจี้อะไรบ้าง คาล่าสุด ไม่มีจ้าคุณลุงเลือกมาได้เลยนะความสามารถในการนี่ ว่าแล้ว <laughs> ว่าทำไมมันคุ้นๆมีอยู่แล้วเว้ย ชิบหายละทำไงดีเนี่ยไม่ได้คิดมาก่อนด้วย อ่ะหลังจากที่ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีนะครับผมลุงก็ขอเลือกจี้ที่มีอัตราการชนะสูงเนาะที่ไม่ใช่โล่อันนี้นะครับผมเพราะว่า ไม่ศรัทธาในการป้ายสี เลือกโดรน Copy Super Dimension มาก็แล้วกันเพราะว่า1ยังไม่มี2ลุงชอบเล่นตัวละครล้มถ้าเกิดว่าลุงไปตกที่แลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คตัวเองลุงก็มีโอกาสไปมุมเพื่อที่จะทำอะไรได้อื่นๆอีกมากมายนะครับผม เนาะ ใช่ไหมลุงยังไม่มีใช่ไหม อีกแล้วเหรอ อ่ะไปดูก่อน ลุงยังไม่มีใช่ไหม ปุ๊บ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 ไม่มีนะครับผมที่มีอยู่มันก็ แค่3วัน นี่ก็ไม่ใช่ โอเคเนาะโอเคนะ โอเคนะทุกคน โอเคนะครับผมสามารถเลือกได้ครับนะอยู่ๆก็มีน้องในเวอร์ชัน dark มาครอบครองเลย อ่ะแลกไปละแล้วก็ขอจบนะครับผมอีเวนต์นี้แต่เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมจะสุ่มหาเนาะก็ขออวยพรให้นะครับผมปิด 3,500 ไปเลยนะครับผมไม่ต้องสุ่มให้ครบ3แพ็ค ครบ limit เนาะจี้ละ 10,000 มันก็แพงเกินไปนะครับผมถึงแม้จะเป็นจี้ dark ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาตั้ง 2% ก็เถอะ เนาะ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมจุ๊บจู